สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราอยู่ในรายวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับเรื่องการแก้ปัญหานะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยเราจะได้เรียนอยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับก็คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะครับขั้นตอนการแก้ปัญหาและก็การออกแบบโปรแกรมสำหรับในการแก้ไขปัญหานั่นเองนะครับ อ่ะ การปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับนักเรียน รู้จักบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่แล้วเนาะอาจจะรู้จักในยี่ห้อมาม่านะครับไวไวหรือยำยำนั่นเองนะครับทีนี้วันนี้ครูก็มีวิธีในการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมานำเสนอให้นักเรียนดูนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเนาะก็คือ ใส่น้ำไปในหม้อนะครับสองวางหม้อบนเตาหรือใช้หม้อไฟฟ้าต้มน้ำให้เดือดนะครับ สามนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ปิดฝานะครับสี่ต้มต่ออีกสองนาที นะครับห้าแล้วก็รับประทานได้นั่นเองนะครับส่วนวิธีที่สองนะครับในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยก็ใส่น้ำลงไปในกระติกน้ำร้อนไฟฟ้านะครับขั้นตอนที่สองเสียบปลั๊กไฟกระติกน้ำร้อนไฟฟ้านะครับแล้วก็รอจนกว่าน้ำมันจะเดือดนั่นเองนะครับสามนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับใส่ชามเทน้ำร้อนลงไปแล้วก็ปิดฝานะครับสี่ ตั้งทิ้งไว้สักประมาณสามนาทีนะครับแล้วก็ห้าพร้อมจะรับประทานได้นั่นเอง นะครับอันนี้คือวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนะครับเป็นวิธีการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ครูเนี่ย นำเสนอให้นักเรียนดูนั่นเองนะครับ ทีนี้การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะครับตัวอย่างกรณีก็คือการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเนาะการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเพื่อรับประทานเนี่ยการแก้ปัญหานี้สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นข้อความได้นะครับหรือจะถ่ายทอดออกมาเป็นลำดับขั้นตอนก็ได้นะครับอย่างวิธีที่หนึ่งนะครับการใช้หม้อไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับวิธีการถ่ายทอดออกมาเป็นลำดับขั้นตอนก็คือหนึ่งนะครับใส่น้ำลงไปในหม้อสองต้มน้ำให้เดือดนะครับสามนำบะหมี่ใส่ลงไปในหม้อนะครับแล้วก็ปิดฝาสี่ต้มต่ออีกสองนาทีแล้วก็ห้าพร้อมที่จะรับประทานนั่นเองนะครับส่วนวิธีที่สองเนี่ยเป็นการใช้กระติกน้ำร้อนไฟฟ้านะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือใส่น้ำในกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าลงไปนะครับสองเสียบปลั๊กไฟนะครับแล้วก็รอจนกว่าน้ำมันจะเดือดเนาะสามนะครับนำบะหมี่เนี่ยใส่ลงไปในชามนะครับเทน้ำร้อนปิดฝา นะครับแล้วก็สี่ก็คือตั้งทิ้งไว้ประมาณสามนาทีนะครับห้าพร้อมรับประทานแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองวิธีนะครับที่จะเป็นการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อรับประทานนั่นเองนะครับ วิธีสองวิธีนี้นะครับถ้าครูไม่รู้วิธีการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วครูถามนักเรียนนักเรียนก็สามารถถ่ายทอดความคิดนะครับออกมาเป็นข้อความเป็นลำดับขั้นตอนเพื่อบอกให้ครูหรือคนอื่นๆเขาสามารถนำไปปฏิบัติเป็นลำดับขั้นตอนได้นั่นเองนะครับ เรามาดูกิจกรรมที่หนึ่งนะครับเรื่องการฝึกลำดับความคิดเนาะ วัตถุประสงค์นะครับก็คือบอกลำดับขั้นตอนแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่สนใจนั่นเองนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็คือสมุดสำหรับจดบันทึกหนึ่งเล่มนะครับปากกาหนึ่งด้ามแค่นี้ก็พอแล้วนะครับส่วนวิธีปฏิบัติก็คือนักเรียนเนี่ยเขียนลำดับของการทำกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ครูยกตัวอย่างให้นะครับอ่ะ นักเรียนนะครับมีวิธีการใดบ้างนะครับในการชงนมนะครับนมผงอ่ะอ่ะนมผงนะครับชงนมเนาะอธิบายมา สองถึงสาม วิธีนะครับ แต่ ในวิธีนี้นะครับในตอนที่เราเรียนออนไลน์แบบนี้เนาะนะครับครูจะเสนอให้สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือ เริ่มต้นนะครับตักนมผงใส่แก้วนะครับขั้นตอนที่สองเติมน้ำร้อนและขั้นตอนที่สามก็คือคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับแค่นี้เราก็จะได้นมที่ผ่านการชงมาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยนะครับเริ่มต้นเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือเติมน้ำร้อนใส่ลงไปในแก้วก่อนนะครับสองตักนมผงใส่ในแก้วที่มีน้ำร้อนอยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็สามคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับแค่นี้ก็จะได้ นมที่ผ่านการชงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สองวิธีนี้ที่ครูนำมาเสนอให้นักเรียนดูเนี่ยนะครับ เป็นวิธีการที่ ผ่านการคัดกรองมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะครูจะถามว่าวิธีการที่นักเรียนเสนอเนี่ยนะครับหรือที่ครูเสนอไปเนี่ยวิธีใดดีที่สุดนะครับเพราะเหตุใด อ่ะในที่นี้เนาะถ้าเรียนดูนะครับในที่นี้คำตอบของมันก็จะเป็นวิธีที่สองนั่นเองนะครับเพราะว่าการที่เราเติมน้ำร้อนใส่ลงไปในแก้วก่อนนะครับแล้วเราตักนมผง ลงไปในแก้วที่มีน้ำร้อนอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้นมผงนั้นน่ะละลายได้เร็วขึ้นนะครับแล้วเราก็คนส่วนผสม ให้เข้ากันนะครับมันจะละลายเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูข้อที่สองนะครับ หากนักเรียนเนี่ยต้องการหาผลบวกของตัวเลขนะครับสามสิบสี่บวกเจ็ดสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกสองร้อยห้าสิบหกบวกหนึ่งพันยี่สิบสี่นะครับนักเรียนมีวิธีการหาคำตอบกี่วิธี แล้วแต่ละวิธีคิดเนี่ยคิดอย่างไรนะครับในที่นี้นะครับครูก็มีสองวิธีมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือการนำตัวเลขมากนะครับการนำตัวเลขมากไปบวกกับตัวเลขที่น้อยลงมานั่นเองนะครับอ่ะ เอาตัวเลขมากตั้งนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ตั้งนะครับบวกด้วยสองร้อยห้าสิบหกนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่มีค่ารองลงมาเนาะ หนึ่งพันยี่สิบสี่ บวกสองร้อยห้าสิบหก ได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็นำผลบวกผลรวมนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยไปบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็จะได้ หนึ่งพัน สี่ร้อยแปด นะครับ บวกกับ เจ็ดสิบเก้า ก็จะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด และบวกกับ สามสิบสี่ ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง เป็นวิธีการ ตั้งบวกนะครับ อ่ะ ต่อไปวิธีที่สอง วิธีที่สองเนี่ยคือการจับคู่นะครับ ใส่วงเล็บเข้าไปในการจับคู่ในการบวกเนาะ อ่ะ วงเล็บที่หนึ่งนะครับ สามสิบสี่บวกเจ็ดสิบเก้า เนาะ บวกกับวงเล็บที่สองก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวก สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ไปบวกกับวงเล็บที่สามก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะฮะ วงเล็บที่หนึ่งเนี่ย ผลบวกออกมาแล้วก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ บวกกับผลบวกของวงเล็บที่สองก็คือ สามร้อยแปดสิบสี่ บวกกับผลบวกของวงเล็บที่สามก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ นำผลบวกทั้งสาม ตัวนี้นะครับ มาบวกกันก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้านักเรียนดูนักเรียนจะสังเกตว่าในวิธีการที่หนึ่งและวิธีการที่สองเนี่ยคำตอบจะได้เท่ากัน เห็นไหม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เท่ากันนะครับ แต่วิธีคิดแตกต่างกันนั่นเอง ครูถามว่าวิธีใดนะครับที่ทำให้นักเรียนหาคำตอบได้รวดเร็วถูกต้องแม่นยำมากที่สุดนะครับ ในวิธีนี้นะครับ ในสองวิธีที่ครูเสนอไปเนี่ยนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่หาคำตอบได้รวดเร็วนะครับ ถูกต้องแม่นยำมากที่สุด เพราะเป็นการแสดงขั้นตอนวิธีการคำนวณนะครับ ในแต่ละหลักอย่างชัดเจน มีโอกาสคำนวณผิดพลาดได้น้อยนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมา การแก้ปัญหานะครับ หรือว่า problem solving นะครับ problem solving เนี่ยเป็นการค้นหาคำตอบนะครับ หาวิธีการแก้ปัญหาหรือทำงานนั้นให้สำเร็จนะครับ โดยเริ่มจากการกำหนดคำถามเกี่ยวกับปัญหานั้นนะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหาหรือทำงานนั้นน่ะได้สำเร็จอย่างไรนั่นเองนะครับ การให้เหตุผลนะครับ หรือ reasoning นะครับ เป็นการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงานนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหานั้นเนี่ย เราอาจจะเสนอวิธีการแก้ปัญหานะครับ โดยการถ่ายทอดออกมาเป็นข้อความเป็นลำดับขั้นตอนก็ได้นะครับ ซึ่งแสดงวิธีการแก้ปัญหาออกมาเป็นลำดับขั้นนะครับทำให้มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจน โดยแต่ละขั้นเนี่ยจะต้องพิจารณาเงื่อนไขหรือเหตุผลประกอบด้วยนะฮะ การเลือกวิธีการแก้ไขปัญหาทุกปัญหานั้นนะครับ นักเรียนควรจะพิจารณาเงื่อนไขให้ครบทุกกรณีเนาะสำหรับแนวทางในการแก้ไขปัญหานั้นนะครับ นักเรียนอาจจะนำเครื่องมือต่างๆ ที่มีอยู่รอบๆตัวของนักเรียนเนี่ยมาช่วยในการแก้ไขปัญหาได้เช่นกันนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาวิธีการหนึ่งนะครับ อาจจะดีสำหรับเพื่อน แต่อาจจะไม่เหมาะสมกับตัวนักเรียนก็ได้เช่นกันนะครับ หรืออาจจะดีต่อตัวนักเรียน แต่อาจจะไม่เหมาะสมกับเพื่อน ก็ได้นะครับ อ่ะตัวอย่างเนาะการวัดความกว้างและความยาวของห้องเรียนนะครับ หากต้องการวัดความยาวนะครับ การประมาณด้วยสายตาเนี่ยก็อาจจะทำให้มีข้อผิดพลาดอยู่มากนะครับ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนของตัวเลขนะครับ การวัดนั้นเนี่ยจะต้องมีการใช้เครื่องมือวัดที่เหมาะสมด้วยนะครับ เพื่อให้ได้ค่าการวัดที่ถูกต้องเนาะ โดยเครื่องมือสำหรับการวัดมีหลายชนิดนะครับ อย่างเช่นไม้บรรทัด สายวัด ตลับเมตรนั่นเองนะครับ หากเลือกใช้ไม้บรรทัดนะครับในการวัดเป็นระยะระยะเนี่ยตามความยาวของไม้บรรทัดนะครับ ซึ่งไม้บรรทัดหนึ่งเนี่ยก็จะยาวอยู่ประมาณ สามสิบเซนติเมตรเนาะไม้บรรทัดปกตินะครับ ก็จะต้องวัดก็คือการนำไม้บรรทัดมาวัดต่อๆกันนะครับ แล้วก็นำค่าที่ได้เนี่ยมารวมกัน ค่าที่ได้จากการวัดด้วยไม้บรรทัดเนี่ยก็อาจจะเกิดความผิดพลาดของข้อมูลได้นะครับ เช่นเดียวกันกับการเลือกใช้สายวัดนะครับ ซึ่งสายวัดเนี่ยก็จะสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับกว่าไม้บรรทัดเพราะว่ามันยาวกว่าเนาะแต่ว่าก็ยังต้องนำค่าในการวัดเนี่ยมารวมๆกันอยู่ดีนะครับ ก็อาจจะมีความผิดพลาดของข้อมูลได้เช่นกันนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องใช้ตลับเมตรนะครับในการวัดนะครับว่ามันจะได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งการเลือกใช้เครื่องมือใด ๆ นั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องพิจารณาจากเงื่อนไขด้วยนะครับ